แค่เข้าชมโครงการก็ลดทันที สามแสน บาท ที่นี่เลยโครงการเอริก้าวิลล์เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้นสไตล์โมเดิร์น ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เพราะตอนนี้เขามีโปรแถมฟรีหลังคาหน้าบ้านให้ทุกหลัง และยังลงเสาเข็มลานซักล้างให้ลึกเท่าตัวบ้าน รองรับการต่อเติมครัวแบบเต็มรูปแบบ บอกเลยว่าช่วยประหยัดงบได้หลายแสน ส่วนด้านในบ้านให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายมาก เพราะทางโครงการเขาออกแบบให้ไม่มีเสากลางบ้าน ขึ้นมาดูชั้น สอง กันต่อเลย เขาให้ห้อง master bedroom มาใหญ่มาก แถมมีระเบียงหน้าบ้านรับแสงธรรมชาติด้วยนะ ตื่นเช้ามาอยากถ่ายคอนเทนต์ก็ feel ดีแบบสุดๆ มาดูในส่วนห้องนอน สอง และ สาม กันขนาดไซส์กำลังพอดีเลยแหละ
อืม
อยากจะทำเป็นห้องนอนเตียงขนาด
ใส่
หก ฟุตแล้วห้องก็ยังดูกว้าง หรือจะจัดให้เป็นห้องทำงานก็ลงตัวมาก โครงการเขาจัดพื้นที่ใช้สอยได้คุ้มค่าและลงตัวมากเลยทีเดียว แต่เหตุผลที่ชอบที่นี่คือ ทางโครงการเขาใส่ใจลูกบ้านมากจัด
คือ เขา
facility แบบครบครัน มีทั้งสระว่ายน้ำ ระบบน้ำเกลือ แถมใหญ่มากด้วย มีคลับเฮาส์ฟิตเนสเปิดให้เล่นแบบจุใจ ในส่วนความปลอดภัยมีพี่รปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ใครสนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการก็ติดต่อที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ